มา ก็คือข้อนี้วิธีทำก็คือ อันดับแรกเราจะมีแรงอะไรบ้าง มีแรง เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม อ่า ซึ่งแต่ละแรงเนี่ยก็จะมีทิศคนละทิศกันเลยถูกไหม อ่ะ อันดับแรก เราจะแตกแรงไหนก่อนดี แตกตามชื่อมันเลยเนาะ อ่ะ เราแตกแรง เอฟ หนึ่ง เข้าแกน x กับแกนอะไร แกน y
เกนวาย
อ่า ถ้าเราแตกเราจะเรียกมันว่า เอฟ หนึ่ง อะไร เรามาดูในแนวแกน x ก่อนนะ ในแนวแกน x แตกแรงออกมาจะได้เป็น F อะไร เอฟ หนึ่ง x นะ ก็คือ แรง เอฟ หนึ่ง ในแนวแกน x ถูกไหม อ่า เอฟ หนึ่ง x เท่ากับ ดูดีๆนะ แตก อันนี้แตกทับมุมหรือแตกออกจากมุมเข้าแกน x ทับมุมหรือออกมุม
ทับ
อ่า ทับมุมใช้
คอส
อ่า แสดงว่าเอฟ
คอส
หนึ่ง x เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ
นิวตัน
อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตัน อะไรต่อ
สิบห้าคอส
อืม สิบห้าคอสไม่มีนะ มีแต่อะไร คอส สิบห้า โอเคไหม อ่า เขียนไว้ก่อนอย่าเพิ่งคำนวณ เนาะ ต่อไปเรามาดูในแนวแกน y อ่า F หนึ่ง y ใช่ไหม จะเป็น F หนึ่ง y เนาะ F หนึ่ง y เท่ากับอะไร อ่า F หนึ่ง y ก็จะเท่ากับอะไร เร็ว เหมือนเมื่อกี้เลย เปลี่ยนแค่ cos เป็นอะไร
ไซน์
อ่า ก็เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบนิวตัน ไซน์ สิบห้า องศา นะครับ เดี๋ยวเพิ่งคำนวณนะ เขียนไปก่อน ต่อไปแตกแรง F อะไรต่อไป F F อะไร อ้าว เงียบเลย F อะไรต่อไป
เอฟสองค่ะ
อ่า F สอง สองอะไร
เอ็ก
เจ็ดสิบห้านิวตัน
F สอง x อ่า เท่ากับเจ็ดสิบห้า
อ๋อ
นิวตันใช่ไหม ไซน์หรือคอส ไซน์หรือ cos ไซน์หรือ cos
คอส
อ่า
คอสค่ะ
cos เท่าไหร่
สามสิบ
อ่า cos สามสิบ เขียนไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดต่อไป F สอง Y ใช่ไหมเท่ากับเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าไซน์สามสิบ
อ่าเจ็ดสิบห้านิวตันไซน์ ถ้าเขียนไปด้วยมันจะเข้าใจเร็วนะ ทำไปด้วยเขียนไปด้วยจะเข้าใจเร็วกว่าอ่าต่อไปสุดท้ายแล้วแรง F อะไร
F สาม
F สาม x เนาะ เท่ากับเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
คอสสี่ห้า
อ่าร้อยสี่สิบนิวตัน cos สี่สิบห้าองศา เหมือนกันเลยต่อไป F อะไร F สาม Y ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบนิวตัน ไซน์หรือ cos ไซน์หรือ cos ไซน์หรือ cos อ้าวทำไมเงียบอ่ะ อ่าร้อยสี่สิบนิวตันไซน์หรือ cos เข้าแกน y ไซน์หรือ cos ออกมุมหรือทับมุม เนี่ยจะเข้าแกน y เนี่ยเห็นไหมแกน y เนี่ยอ่า
ไซน์ไซน์
อ่าไซน์
ไซน์
สี่สิบห้าองศา ทีนี้เนี่ย อันนี้เป็นวิธีที่พี่ใช้นะก็คืออันดับแรก ให้เราคิดจะแตกแรงเข้าไปก่อน แต่เราอย่าลืมว่าเป็นไง ฝั่งนี้ถ้าเราแตกลงมาเข้าแกน x อ่ะมันเป็น อะไรเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นลบใช่ไหม แรงมันเป็นลบเนี่ยเห็นไหมมันไปทางนี้เห็นไหม ถ้ามันอยู่บนระนาบแกน x แล้วมันไปคนละทางกัน อ่าต่อไปเรามาพิจารณาว่ามีแรงไหนไปทางลบ x บ้างดูดีๆสิ มีแรงไหนไปลบ x บ้าง F หนึ่ง x F สอง x F สาม x อ่ะมีแรงไหนไปทางลบบ้าง เห็นภาพไหมพอเห็นภาพหรือเปล่า
หนึ่งกับสาม
ฮะ
F หนึ่ง x กับ F สาม x
F หนึ่ง x กับ F สาม x อ่ามีใครตอบคำตอบอื่นไหม ดูชื่อดีๆนะดูชื่อกับดูทิศดีๆนะ
เอ้ย F สามอย่างเดียว
เอฟ สาม อย่างเดียว เอฟ สาม อย่างเดียวหรือ
F สามกับ F สอง x
อ่า เอฟ สาม เอ็กซ์ กับ เอฟ สอง เอ็กซ์ แม่งตอบทุกตัวมันต้องถูกสักตัวอะไรวะเอาอ่านะก็จะมี เอฟ สอง เอ็กซ์ กับ เอฟ สาม เอ็กซ์ ที่เป็นลบใช่ไหมอ่าเวลาเราคำนวณอ่ะเราก็ใส่ลบไว้ข้างหน้าก่อนเลยโอเคไหมเวลาเราคำนวณเราก็ใส่ลบไว้ข้างหน้าก่อนเลยจะงงกันไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งพี่กลัวงงจังเอางี้เราใส่ลบไว้ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่าเนาะใส่ลบไว้อ่าเรารู้แล้วว่าทิศมันไปทางลบเราก็ใส่ลบไว้ต่อไปในแนวแกน y มีแรงใดบ้างที่พุ่งลงลองดูสิ หนึ่ง y สอง y สาม y อ่ะมีแรงอะไรบ้างที่ชี้ลงลองดูลองดูมีอยู่สามแรงอ่ะในแนวแกน y อ่ะตอนเนี้ยเพราะว่าเราแตกเนี่ยพอเราแตกมาใช่ป่ะอ่าดูภาพนะเมื่อกี้เราแตกใช่ไหมเราก็จะได้ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ มาทางนี้ถูกไหม เอฟ สอง เอ็กซ์ เอฟ สาม เอ็กซ์ ก็ไปทางนี้อ่าแล้ว เอฟ สาม วาย ล่ะชี้ขึ้นหรือชี้ลง เอฟ สาม วาย ดูดีๆแรง เอฟ สาม อยู่นี่ เอฟ สาม อยู่นี่เห็นภาพไม่ชัดหรือเปล่าใช่ไหมนี่คือแรง เอฟ สาม นะนี่คือนี่คือ เอฟ หนึ่ง นะชัดไหมฮัลโหลแล้วนี่ก็คือ เอฟ สอง อ่าดูมีแรงอะไรบ้างที่ชี้ขึ้นดูในแค่แกน y อ่ะในแนวแกน y อ่ะเอาแรงที่ชี้ขึ้นมีแรงอะไรเลยมีแรงอะไรบ้างชี้ขึ้นฮัลโหลได้ยินพี่ไหมเนี่ยหรือว่าไงมันหลุดหรือเปล่าทำไมไม่มีใครไม่มีใครตอบเลย
F สาม วาย
อ่า เอฟ สาม วาย ใช่ไหมแรงเดียวหรือเปล่าแรงเดียวไหม
แรงเดียว
อ่าแรงเดียวแสดงว่า เอฟ สอง วาย กับ เอฟ หนึ่ง วาย เป็นยังไงชี้ลงนะอ่าพี่ก็จะเขียนคำตอบก็คือตรงนี้คือ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ อันนี้คือ เอฟ สอง เอ็กซ์ บวก เอฟ สาม เอ็กซ์ ข้างบนคือ เอฟ สาม วาย อ่าแล้วข้างล่างก็คือ เอฟ สอง วาย บวก เอฟ หนึ่ง วาย เอ้ยสลับกันไม่เป็นไรการบวกสลับตำแหน่งกันได้อ่า พอพอเข้าใจหรือยัง ทีเนี้ยเมื่อเรารวมแรงกันในแนวแกน x และแกน y เมื่อเรารวมแรงกันในแนวแกน y แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา เหลือแรงแค่สองแรงในแต่ละแนวแกน เก็ตไหม เดี๋ยว นี้เดี๋ยวเราเขียนเครื่องหมายลบไปก่อนก็คือลบ ลบอ่าเพราะว่า หนึ่ง y กับ สอง y มีทิศชี้ลงเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็คำนวณกันดีกว่า อ่าหยิบเครื่องคิดเลขออกมาโทรศัพท์ก็มีนะโทรศัพท์มันก็สามารถกดได้นะ อ่าใคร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 เข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่จะกดเลขให้เลยแล้วกันก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ F อ่าเรามาคำนวณ F หนึ่ง x ก่อน หนึ่งร้อยสามสิบอะไร sin หรือ cos cos สิบห้า อ่าก็จะได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด หน่วยเป็น นิวตันอ่า ต่อไป F สอง x อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบนะลบเจ็ดสิบห้า cos สามสิบอ่า ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ลบหกสิบสี่จุดเก้าห้านิวตันลบหกสิบสี่จุดเก้าห้านิวตัน ต่อไป ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ cos สี่สิบห้า ได้เป็น ลบลบเก้าสิบเก้าอ่าประมาณลบเก้าสิบเก้านิวตัน นี่นะ ต่อไปมาดู F หนึ่ง y F หนึ่ง y ก็ลบหนึ่งร้อยสามสิบ ไซน์สิบห้าเท่ากับ ลบสามสิบสามจุดหกห้าอ่าลบสามสิบสามจุดหกห้านิวตัน ต่อไป F สอง y เท่ากับ ลบเจ็ดสิบห้า ไซน์สามสิบ ได้ลบสามสิบเจ็ดจุดห้าลบสามสิบเจ็ดจุดห้านิวตัน ต่อไป F สาม y มีทิศชี้ขึ้นก็เลยเป็นบวกหนึ่งร้อยสี่สิบไซน์สี่สิบห้า เท่ากับ เก้าสิบเก้าอ่าบวกเก้าสิบเก้า นิวตันอ่า ซิกมา F X เท่ากับอะไร เท่ากับ F หนึ่ง x บวกกับ F สอง x บวกกับ F สาม x อ่าดูนะ แล้วซิกมา F Y ล่ะเท่ากับเท่าไหร่ ตอบพี่สิ ไหนลองตอบพี่มาคนหนึ่งแล้วซิกมาซิกมา F Y เท่ากับเท่าไหร่
F สาม Y ลบ
อ่า F สาม Y
F หนึ่ง F สาม Y เอ้ยไม่ใช่
ไล่ทีละลำดับเนาะเดี๋ยวเราค่อยแทนค่าเดี๋ยวมันก็ออกเลขออกมาเองโอเคไหมอ่ะเอา F หนึ่ง Y ก่อนบวกกับอะไร F สอง Y ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ
เอฟสองวาย
อ่าโอเคบวกกับ
เอฟสาม
F สาม
วาย
Y อ่า หลังจากนั้นเราใช้ การแทนค่าลงไปแทนค่าจะได้ ซิกมา f x เท่ากับ เอา f หนึ่ง f หนึ่ง x เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม จุดห้าเจ็ดอย่าลืมหน่วยด้วยนิวตัน ลบ อ่า ใส่บวกไปก่อนก็ได้บวกกับอะไร ลบหกสิบสี่เนาะ ใช่ไหม บวกกับลบหกสิบสี่จุดเก้าห้า นิวตัน แล้วก็บวกกับ ลบเท่าไหร่ เก้าสิบเก้านิวตันอ่าเขียนเก็บไว้ก่อน ก็จะได้เป็นซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับอ่าทีนี้เรากดเครื่องคิดเลขดูสิ ร้อยยี่สิบห้า จุดห้าเจ็ดลบ หกสิบสี่จุดเก้าห้าแล้วก็ลบเก้าสิบเก้า ออกมาเป็นเท่าไหร่ อ่าออกเป็นเท่าไหร่ ตอบพี่สิ จะได้เช็คว่าเข้าใจหรือเปล่า เงียบกริบเลย ได้เท่าไหร่แล้วไหนใครตอบได้บ้าง หรือว่าคิดกันอยู่ เอาให้คิดก่อน มันจะได้ลบ สามสิบแปดจุดสามแปด นิวตันนะ หมายความว่า หมายความว่าอะไรแรงลัพธ์ไปในทาง ซ้ายหรือทางขวา อืม
ซ้าย
อ่าซ้ายเนาะต่อไปเรามาดูซิกมา เอฟ วาย กันซิกมา เอฟ วาย ก็จะเท่ากับอะไร ลบ สามสิบสามจุดหกห้า นิวตันบวกกับลบ สามสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันแล้วก็บวกกับ เก้าสิบเก้า นิวตันอ่า เราก็จะได้ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ลบ สามสิบสามจุด หกห้า ลบ สามสิบเจ็ดจุด ห้า บวก เก้าสิบเก้า เท่ากับ อ่าอันนี้พี่พี่ขออนุญาตเขียนคำตอบเลยนะ จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า นิวตันอ่า เครื่องหมายเป็นบวกหรือลบ ดูเครื่องหมายสิ เป็นบวกเป็นบวกหมายความว่า แรงลัพธ์ในแนวแกน y มีทิศ เป็นยังไง เร็วเป็นบวกหมายความว่า หมายความว่ายังไงแรงลัพธ์ในแนวแกน y มีทิศ มีอยู่สองทิศอ่ะขึ้นหรือลงอ่ะ ฮัลโหล
ขึ้น
อ่าขึ้นเนาะมีทิศขึ้น อ่าทีนี้เราก็จะมาหาแรงลัพธ์ที่มันเกิด โดยการที่อันดับแรกเขียนกราฟก่อน เขียนแกน x y ขึ้นมา อ่าแล้วเราก็ประมาณค่าไปว่าสูงเท่าไหร่ แรงลัพธ์ในแนวแกน y สูงไป ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า เนาะก็เขียนสูง อ่าเขียน fy เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า fx ก็ไปทางลบ สามสิบแปดจุดสามแปด เนาะลบ สามสิบแปดจุดสามแปด นิวตันอย่างนี้ อ่า อ่ะสมมตินะมันมีสี่ quadrant นะดูนะ มีสี่ quadrant นั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ พี่ถามง่ายๆเลย แรงลัพธ์จะชี้ไป quadrant ไหนระหว่างหนึ่ง สอง สาม สี่ จะอยู่ใน quadrant ไหน
สอง
อ่า quadrant สองนะ quadrant สองนะ y เป็นบวก x เป็น ลบถูกไหม quadrant หนึ่งก็คือบวกบวกใช่ไหม นี่คืออะไร ลบ บวกอ่าอันนี้คืออะไรลบลบใช่ไหมอันนี้คืออะไร บวกลบโอเคไหมสี่ควอแดรนต์นะต้องจำนะอ่ะ ทีนี้เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าวิธีการ วิธีการเอ่อหา แรงลัพธ์เนาะหาเวกเตอร์ลัพธ์อ่าเวกเตอร์ลัพธ์ที่เราหากัน เห็นไหม สร้างอะไร สี่เหลี่ยมด้านขนานโอเคไหมเอาสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ อ่าเราก็สร้างเลยสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานในแนวแกน x หรือ y ก่อน อ่าเราจะสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานในแนวแกน y ก่อนเนาะเราก็ลากขึ้นไปปั๊บ อ่าสูงเท่ากันแล้วก็ อ่าอย่างนี้ ลูกศรลากจากไหนลากจากจุดอะไรจุดอะไรจุดกำเนิดใช่ไหมจุดศูนย์ศูนย์ ไปยังอีกมุมหนึ่งนี่ก็จะได้เป็น แรงลัพธ์อ่าพี่ให้เป็น R แล้วกันแล้วก็จะเกิดมุมเซตาอ่า อ่าต่อไปคือการบอกทิศอ่า การบอกทิศ การบอกทิศคืออะไรการบอกทิศคือการบอก องศาที่ แรงลัพธ์กระทำกับ แกน x หรือแกน y ก็ได้อ่าอันนี้จะเป็นอัลฟานะ สมมุติถ้าเราบอกองศา อัลฟาใช่ไหม เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ มันทำมุม ขนาดนี้องศานะขนาดเออสมมติมันทำมุม ยี่สิบองศากับแกน y อ่าสมมติมันทำมุมยี่สิบองศากับแกน y และมีทิศชี้ไปทาง x เป็นลบ อ่า y เป็นบวกอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันจะเวกเตอร์มันจะมี ทิศอยู่ทางนี้โอเคไหม อ่าสมมุติว่าถ้าองศาเราผิดสมมุติว่าเราใส่เซตาที่จริงตรงเนี้ยเซตามันจะเป็น ยี่สิบสมมติเซตาเป็นยี่สิบองศาแต่เรา ดันไปใส่ผิดใส่เป็น เก้าสิบอ่ามันก็จะเป็นยังไง เนี่ย มันก็จะกลายเป็น นี่ เป็นไง ไอ้คำตอบมันก็จะผิดถูกไหมทิศทางก็จะเพี้ยน โอเคปะ เนาะ ทิศทางก็จะเพี้ยน ฉะนั้นอ่ามาดู การบอกทิศ คือ การ บอก มุม ที่แรงลัพธ์ จดไว้ด้วยนะแรงลัพธ์ กระทำ กับ กระทำกับอะไรดีกระทำกับ ระนาบเออระนาบ x หรือ y อ่าเพราะว่าเราจะบอกมุมตรงไหนก็ได้ วิธีการคิดก็คือสมมติเราอย่าเพิ่งคิดอัลฟานะอ่ะอัลฟาตัดทิ้งไปก่อนเราคิดเซตานะ น่าจะง่ายกว่าเนาะเซตาก็จะได้เป็น tan เซตา เท่ากับ ไซน์ เซตาส่วนด้วย cos เซตา อ่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ arc tan เดี๋ยวพี่ให้สูตรลัดไปเลย อ่า เซตาเท่ากับ arc tan y ส่วน x อ่าดูดีๆนะ ก็คือ y ก็คือตรงนี้นะเนี่ย y ตรงนี้คือ y ตรงเนี้ยคือ y นะความสูง ส่วนตรงนี้ก็คือ x โอเคไหม นี่คือการที่เราจะบอกมุมไอเซตานะแต่ถ้าเราคิดจะบอกมุม อัลฟาอ่าเรามาดูถ้าเราคิดจะบอกมุมอัลฟาเนี่ย เราก็ให้สลับ x กับ y ก็คือ มุมเราอ่ะมันก็คือ มันลากอย่างนี้ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเราจะบอกมุมอัลฟาก็เท่ากับ arc tan x ส่วนด้วย y โอเคป่ะ น่าจะงงแหละเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปย้ำให้ไม่เป็นไร ที่พูด ให้เข้าใจง่ายอ่ะเราจะได้เป็นเซตาเท่ากับ arc tan y ส่วน x ก็เท่ากับ arc tan เท่าไหร่ y เท่าไหร่ y ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้าถูกไหม นิวตัน x ล่ะ x ของเราก็คือลบสามสิบแปดจุดสามแปดนิวตันอันนี้ข้อสุดท้ายแล้วไปไหนไปไหนกันหมดหรือเปล่าเนี่ย อ่านี่ข้อสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะ ปล่อยละ อ่า เดี๋ยวเราถ้าเรามาเรียนอะมันจะมีเครื่องคิดเลขเนาะเราค่อยกดเครื่องคิดเลขเอาแต่ตอนนี้พี่จะกดเครื่องคิดเลขให้แล้วกันก็จะได้เป็น กด arc tan ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า ส่วนด้วยลบสามสิบแปด จุดสามแปด อ่า ตรงปะวะ อ๋ออ๋ออ๋อพี่ใส่ลบไม่ได้เพราะว่าไอเราคิดในแนวแกนลบตรงนี้ขอโทษขอโทษขอโทษมันมาทางแกน x มันเป็นขนาดเนาะมันติดลบไม่ได้ขอโทษโอเคผิดเองก็ว่าอยู่ ขนาดไม่มีติดลบนะอย่าลืมอ่าพี่ก็จะได้ประมาณ สามสิบห้าจุดเก้าหก พี่จะตีเป็นสามสิบหกองศาเลยแล้วกัน ประมาณอ่าพี่ก็จะได้ เซตาเท่ากับสามสิบหกองศา สามสิบห้าจุดเก้าหกหกพี่ก็ปัดเป็นสามสิบหกองศาอันนี้คือคำตอบอ่าต่อไปคำตอบสุดท้ายเขาให้หาอะไร อย่าลืมเลยประโยคแรกเลยให้หานี่ magnitude และ direction direction เราได้แล้วก็คือเซตาเท่ากับสามสิบหกองศานะส่วน magnitude magnitude หายังไงอ่า magnitude ก็ดูดีๆเห็นไหมแรงลัพธ์ใช่ไหมแรงลัพธ์เกิดจากแรงสองแรงนี้ใช่ไหมอ่าหาแรงลัพธ์หายังไงก็คือจะได้ R เท่ากับอะไร square root f x กำลังสองบวก f y กำลังสองโอเคจะได้ r เท่ากับ square root เท่าไหร่ square root ลบสามสิบแปดจุดสามแปดลบสามสิบแปดจุดสามแปดกำลังสองอ่าลบเครื่องหมายลบยกกำลังสองก็กลายเป็นบวกใช่ไหมอ่าแล้วก็บวกกับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า ทั้งหมดกำลังสองจะได้ r เท่ากับลบสามแปดจุดสามแปดกำลังสองหนึ่งลบสามแปดจุดสามแปดกำลังสองบวกยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้ากำลังสองเท่ากับสี่สิบเจ็ดจุดสี่สองอ่า เจ็ดจุดสี่สองนิวตันเป็นคำตอบสุดท้ายครบแล้วเห็นไหมเขาต้องการแมกนิจูดก็ได้แล้วเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง นิวตันเป็นไงเป็นไงยากไหมฟิสิกส์ไม่ยากเนาะแค่ให้เราไล่กระเทาะมันไปทีละจุดทีละจุดเดี๋ยวเราก็จะได้คำตอบมาแล้วอ่านี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะ ที่จริงถ้าเราคิดในห้องสอบมันจะไม่นานขนาดนี้หรอก แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบการอธิบายทีละจุดมันเลยจะนานหน่อย คือถ้าพยายามเรียนให้เข้าใจอ่ะ ทำในห้องสอบแป๊บเดียวนะ เพราะว่าเรามีเครื่องคิดเลขช่วยไง โอเคไหม อยู่กันกี่คนเนี่ย ขอบคุณสำหรับ หกคนนะที่เข้ามาติวเข้ามาฟังกัน ตามเพื่อนด้วยนะ ใครแบบไม่ค่อยเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตอนเปิดเทอมอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะ โดนรีไทร์เอา โอเค ไปแล้วนะ